ครับหลังจากเมื่อกี้ผม เดสบอลเล่นะ เราก็มาเริ่มที่ห้องใหม่ครับเรามีเพื่อนเล่น1คนนะครับ ตั้ง1คน นะมาเล่นเป็นเพื่อน ไม่มีที่สะเดาะกุญแจอีก ไป เมื่อกี้ รัดมันมาได้ไงไม่รู้ครับ อาจจะเป็นการปรับใหม่หรือเป็นการเลือกโหมดนะครับผมไม่แน่ใจ ห้อง9และห้อง10ไม่คิดว่าจะมานะ มาเลยเพื่อน12แล้ว แก้พัซเซิลหน่อย อันนี้ถูกแล้ว ไม่ถูกดิ ไม่อันนี้ ฟืบ ฟืบ เก่งมาก ไป13ต่อ14โอ้กองทอง เฮ้ยเฮ้ยมาแน่เลย มาแน่ มาไหม มาครับ น่าจะปรับใหม่นะคิดว่าเพราะโดยปกติแล้วเอ้ยไฟไม่ดับเว้ย ไฟไม่ดับเฉย เพราะโดยปกติแล้วเปิดมา ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยเจอนะ โอเคตรงนี้ยังเสียงยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะ แต่ถ้าเกิดเล่นเดอะไมล์ผมไม่แน่ใจว่าเสียงมันเป็นแบบไหนยัง แต่เมื่อวานผมที่ผมเล่นนะมันก็เป็นเสียงใหม่เนาะ อ้าวเพื่อนหาย เพื่อนผมหายครับ อ้าวเพื่อนผมหายยาวเลย น่าจะหลุดไปแล้วมั้ง อ๋ออยู่นู่น หาของหาของ ได้ไฟฉายครับ กุญแจ เสียงนี่โอเค ไป เอ็งเอาไปไข เยี่ยมยอด very good job เก็บ <laughs> ฉันขอนะเพื่อน เฮ้ย มาว่ะ เฮ้ย ห้องนี้ไม่เคยเจอ น่าจะปรับใหม่เนาะ มาครับ ไป อ้าวไฟไม่ดับเว้ย อาจจะบั๊ก หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ปกติไฟมันจะดับ แล้วก็ประตูเปิดโอ้โหไอ้ลูกตา ใกล้จะเจอซิกแล้วครับ ตามมาเพื่อน ไปเราจะถึงด่าน100ไหมอยากดูว่าถึงด่าน100แล้วมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างเนาะ อ้าวเองจะมาแย่งตู้อะไร ไปครับ ไฟมันไม่ดับปกติมันต้องดับนะ มาเจอซีก่อน จำจะได้จะยังไม่เจอห้องหน้านี่เหรอ33ในห้องนี้แหละมาซิก บอสใหญ่ ซิกเพื่อนรัก เหมือนว่าห้องข้างบนจะเปลี่ยนไปไหม แล้วก็มี backdoor ด้วยครับ ที่เปลี่ยนไปเนาะของ map โอเคเฮ้ย bug โอ้ยโอ้ยโอ้ย bug ปะเนี่ย อ้าวเพื่อนสีมองไปแล้วครับ เรียบร้อย เราสามารถซื้อเกิดเพื่อนได้ด้วย ไป เราไม่มีตังค์นะ น้องปิสไม่มาเหรอน้องปิส เนี่ยน้องปิส เสียงอยู่นี่ อุ้ย ตกกระจายไปหมด มาครับ รัชมา มาไหม มาครับ มาละ 1 2 3ห้องน้ำไม่ไฟดับ มันน่าจะปรับใหม่ครับ เฮ้ย ห้องนี้ก็ปรับใหม่แล้วเนี่ย เป็นการอัปเดตที่ดีเยี่ยมครับ ปื๊ด ไม่มองครับ ไม่มองแกหรอก โอ้โห ผมมาข้างหน้าแล้ว มาไหม รัช ให้เวลา10วิ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอเค ไม่มา ปิส ปิส มาไหม น้องปิส ไม่มาครับ โอเค เรามาถึงห้อง50ละ เดี๋ยวไปดูเลย เพราะว่าเขาอัปเดตเป็นทั้งหมด3ชั้นเนาะ ไป ดูสิ อัปเดตเป็นไงบ้าง เห็นไหม ห้องสมุดเปลี่ยนไปจากหนังสือที่เรียงเรียบร้อย นี่ไงเป็น3ชั้นละ หนังสืออยู่ฝั่งนู้นครับ เล่มนี้เล่มหนึ่ง หาหนังสือก็จะหายากขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าจำนวนหนังสือยังเท่าเดิมนะครับ แต่ห้องจะกว้างขึ้น โห หายากกว่าเดิมเนาะ หายากกว่าเดิม หายากกว่าเดิม แต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถเราหรอก โห ไม่ได้ยินเสียงเลยอะ ห้องกว้างกว่าเดิม มี3ชั้นด้วย อยู่ตรงนี้เล่มหนึ่ง อยู่ตรงข้างหลังเล่มหนึ่ง โอเค เป็น5เล่มละ อยู่ตรงนี้เล่มหนึ่ง โอเค ตรงนี้อีก ได้6เล่มละ ตอนนี้อยู่ที่เดิมเนาะ ไหนดูรหัสสิ 0x 0x สี่เหลี่ยม อะไรไม่มี หายากหายาก หายากกว่าเดิมหนังสือ อาจจะอยู่ชั้น2มา โอเคไป แต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่เดินขึ้นไปชั้น3เนาะ เฮ้ยนี่ไง x 1 0 2 1 2 1 9 7 2 1 9 7ขาดดาว สาหัสไว้ก่อนแล้วกัน 2 1 9 7โอเค ใส่ก่อน ชั้น3ปิดไม่ให้ขึ้นเนี่ย โอเค9โอเค เดี๋ยวเราลองไปสำรวจก่อนดิ อ๋อมันขึ้นไม่ได้เนาะ ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้9โอเค เรียบร้อย ไป เฮ้ยเฮ้ย เอา เอา โอ้บัก บักบักบัก มาไหมรัช แล้วห้อง ซื้อของก็เปลี่ยนไปครับ จากปกติเราเปิดมาก็จะเจอเลยนะนี่เดี๋ยวเราต้องเดินไปหาต่อ ไป นี่ Human 2 ในตัวอย่างนะครับนี่คือร้านขายของ ที่อัปเดตใหม่ This way ทางนี้ ไหนอันนี้ ตามไปครับ นี่ อันนี้คือ มีอะไรซ่อนไหม นี่ มานั่งรอตรงนี้ เฮ้ยกดค้างได้แต่ว่าโหลดช้าคืออะไร Nothing happen เราซื้ออะไรดี ซื้อกุญแจดี ไป บ๊ายบายพวก ให้ทิปหน่อย ไปครับ มา รัชมา มาแล้ว หากุญแจ ไหนกุญแจ กุญแจซ่อนอยู่ไหน อยู่นี่ เจ๋ กุญแจกุญแจกุญแจ นี่ป่ะ59 60ห้องพยาบาลละ ยังไม่ถึงเหรอไม่ถึงห้องพยาบาลอีกเหรอ โอเคเจอกุญแจเลยแจ๋ว59 60อันนี้ก็น่าจะเป็นห้อง60 61ไม่ใช่ อันนี้นะฮะ เปิดไม่ได้ ห้องอันนี้ก็ปรับใหม่ครับ เฮ้ย อะไรอะ ทำอะไรได้ มันทำอะไรได้อะมันคือเบียร์เหรอ ไหนเอ่ยสวิตช์ นี่ครับเขาเปลี่ยนรูปแบบห้องใหม่แล้วห้องใต้ดิน มีฐานด้วย สวิตช์อยู่ไหนอยู่นี่ เหมือนจะหาง่ายกว่าเดิมนะ แต่ว่าทำให้ข้างล่างใหญ่ขึ้น แต่ทางจะไม่วกวนเหมือนอันเก่าเนาะปรับใหม่เขาปรับใหม่ ไปครับ ไข่เคาะ แจ๊ะ เขาไม่จะสารวัตรแจ๊ะอันนี้ต้องแจ๊ะ เฮ้ย มาปะเนี่ย มาแน่เลย มาครับ ไป มาไวมาก ยังดีไฟดับไม่หมด โอเค เจอกุญแจไว้ก็ไปต่อ น่าจะ64ไหม อันนี้เงียบ โอเค67ถึงห้องพยาบาลละ ไหนดูของหน่อยสิ ค้นให้หมด ไถให้หมด เลือดยังเต็มอยู่ โอเค ไหนหีบ โอเค เจอที่สะเดาะกรหนึ่งอันนะครับ อุ้ย สะดุ้งเลย ผมเน้นหาของครับ ผมเน้นหาของครับ <laughs> ปลดล็อกสกินมือทอง โอเค ได้ฐานเพิ่ม ช่วแวบ ไปไขกัน เก็บ โอเค ตังอย่างมหาศาล ได้ไหม ไป ไปลุยไอ้บอสตัวนั้นกัน ผมเรียกว่าบอสผีสีฟ้ากัน ไม่เชิงเป็นบอสหรอกนะ เฮ้ย มาแน่ มาแน่ ถ้าไฟกระพริบ <laughs> มาไหม 5 4 3 2 ไม่มาไป มา เจอไอผีสีฟ้าแล้ว มันสั่นด้วยอะ หน้าจอสั่นด้วยอะ รถ มันเอียงอะ ชืบ ชืบ มามา มามาซิตา ทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกน้อง พี่เล่นมาเกือบจะ100 รอบแล้ว ปึ๊บเอ้ยให้ติด71แล้วเอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ไปโอเค เฮ้ยไม่ใช่รับมาต่อเลย72 71 72ไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่1ไป72ตุ้ม พัตเตอร์ ยาเต็ม ไปกินเล่นสักงาน ฟืบ แล้วก็เจอซิกต่อ มาซิก รอบสอง ไป ชึบ มา ฟืบฟืบ ฟืบ เอาละลำบากมานั่งฟังเสียงอีก โหห้องไหนเนี่ย ห้องนี้วะ อันนี้ไม่มีเสียงอะ เฮ้ยห้องอะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราใช้พิก อัพ หุ้ยหุ้ยชิบหาย หลบได้ไหมได้ดิ อุ้ยหลบได้ แจ๋วดีนะเนี่ย ไปยัง หรือยัง ดีมันไม่เข้ามาในห้องด้วย ไปกลับไป มีไหมหมดยัง5 4 3 2 1 0ไป น่าจะไปละ อุ้ยดูมันโผล่มาเหมือนจะยากขึ้นเลย เฮ้ยมีก้าเบียร์อีกอะ มันทำอะไรได้เนี่ย เอาสวิตช์อยู่นู่น ไป ลุยกันต่อ84เฮ้ยติด ตกใจต้นไม้ ใจหายใจคว่ำ เจอเบี้ยแล้ว มันทำอะไรได้ ไหนสวิตช์ อยู่ไหนอยู่นี่ คนเดียวเดียวดายในทะเล85 88เอ้ย86มาไหมรัชมาไหม มาครับ ฟังให้ดีแล้วไปกันต่อ อยากรู้ว่าห้อง100อะไรยังเหมือนเดิมไหม ไปครับ เดี๋ยวต้องฟังให้ดีแหละ อะไร ผมมาไหมครับ เฮ้ย เฮ้ย ชิบหาย จบกัน โอเคครับ ก็ สรุปอัปเดตก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับ Doors Floor2 ด่านธรรมดาเนาะ ครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ